สวัสดีครับผมต๊อดเองนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาตอบคอมเมนต์นะครับ ของน้องท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามาใน ไม่แน่ใจนะว่าเป็นในเฟซหรือว่าใน TikTok นะครับ ก็ถามเข้ามาว่า เวลาที่พี่ต๊อดใช้ชีวิตในห้องนะครับพี่ต๊อดจะ เดินยังไงนะครับผมเนาะแล้วก็เวลาที่อยู่ข้างนอกนะครับ ไปยังไงนะครับผมเนาะถ้าอยู่ข้างนอกก็จะใช้เป็นอ่าวีลแชร์นะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับ เป็นแต่ถ้าอยู่ในห้องนะครับ ก็จะไม่ได้ใช้รถเข็นนะครับ ก็จะใช้มือนะครับ เดินเอานะยกแล้วก็เดินอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ส่วนมากก็ใช้มือทั้งสองข้างในการที่จะ ยกตัวเองขึ้นลงนะครับ หรือว่าเดินในห้องนะครับผมเพราะว่าในห้องมันไม่ค่อย ไม่ค่อยสะดวกเวลาที่เราเอารถเข็นเข้ามานะครับ เพราะว่ามันอย่างหน้าห้องน้ำเนี่ยครับ มันก็แคบเนาะก็อาจจะเอารถเข็นเข้ามาไม่ได้นะครับผม เที่ยงนี้ก็ พักพักเที่ยงก็ นี่เลยครับ อากาศเย็นๆเนาะช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็ วันนี้ก็มื้อเที่ยงตอสก็ได้เป็นก๋วยจั๊บนะครับนี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าสี่สิบบาทได้เยอะไหมแล้วก็แบบ แต่ความรู้สึกผมคือได้เครื่องเยอะมาก นี่ครับผมก๋วยจั๊บตอสนะ เครื่องเครื่องเขาให้มาเยอะเลยนะ ได้ไข่ไข่มาครึ่งลูกนะครับ ได้หมูสามชั้นเนาะได้พวกเครื่องในนะครับ นี่แล้วก็เป็นเส้นก๋วยจั๊บแบบนี้ แต่ว่าเส้นเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะครับ ก็ใส่นิดเดียวนะครับ ส่วนมากจะชอบกินพวก อันนี้ก็อิ่มแล้วนะ พวกเครื่องเครื่องในพวกไข่นะครับสี่สิบบาทนะสำหรับผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเส้นมันอะ ผมใส่ไม่หมดนะฮะนี่ฮะยังเหลืออยู่นะครับ ที่ใส่ไม่หมดก็เพราะว่าไม่ไม่ค่อยชอบกินเส้นเท่าไหร่ แล้วก็ ถ้าใส่หมดเนี่ยครับ ก็อาจจะกินไม่หมดนะครับ โอเคสำหรับคอม คอมเมนต์ที่ถามกันเข้ามานะครับ ก็วันนี้ พี่มาตอบให้น้องแล้วนะครับ ก็ เวลาใช้ชีวิตในห้องก็จะจะแบบจะใช้มือซะส่วนใหญ่เนาะจะไม่แบบว่า ไม่ได้มีใครอุ้มก็จะเดินเองคลานเองนะครับผมเนาะแล้วก็รวมถึงทุกอย่างเลยนะในห้องเออ จะเป็นตั้งแต่ตื่นเช้ามานะอาบน้ำอาบน้ำแต่งตัวอะไรเงี้ยเราก็ทำเองหมดเลยนะครับ แล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าเออผมเข้าห้องน้ำได้ไหมนะครับ คือก็ทำธุระส่วนตัวเองหมดนะ ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะ ตั้งแต่อายุแบบ เจ็ดแปดขวบอะเราก็เริ่มแต่งตัวเองไป เอ่อเข้าห้องน้ำเองอะไรเงี้ยครับ แม้แต่งานบ้านเนาะงานบ้านเนี่ยตอสก็ ทำเองเกือบหมดเลยนะ เมื่อ ตอนที่ยังไม่มีลูกมาอยู่ด้วยนะครับ ก็กวาดเองถูเองล้างจานเองนะครับ เพราะว่าแฟนส่วนมากแฟนจะทำโอทีเนาะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่อยากให้มันยาวเกินไปนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปวิดีโอหน้านะครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ